ช่วยผมด้วยค่ะ
ส่งมือมาแล้วครับส่งมือมาตำรวจมาช่วยแล้วโอ้ยลุกขึ้นมาโอ้ยโอ้โหไอ้ไอ้พี่มาร์ทลุกขึ้นมาแล้วพี่มาร์ทจมน้ำแล้วพี่มาร์ท สนุกหรือเปล่า วันนี้พี่มาร์ทกับมาร์ตินทำอะไร
ระเบิด
แล้วเบื่อแล้วเฮ้ยพี่มาร์ทเลี้ยงปลาเหรอ พี่มาร์ทเลี้ยงปลาหรือเปล่า โอ้พี่มาร์ทกำลังเติมน้ำใหญ่เลยนะ
เออ
<laughs> มาร์ตินยิ้มด้วยพี่มาร์ทกำลังเติมน้ำใหญ่เลย ดูที่เป็ดลอยไปไหนแล้วพี่มาร์ท
นั่นไง
เป็ดลอยไปไหนแล้วโอ้โห น้ำแรงมากเลย โดนเป็ดหมดแล้ว เป็นน้ำที่แรงมาก โอ้พี่มาร์ทพี่มาร์ทฉีดน้ำแรงมากเลยอุ้ยเข้าตา โอ้ย โอ้ยเขาเป็ดร้อยลอยไปแล้วลอยไปแล้ว เขาเป็ดเป็ดร้อยลอยไปอีกแล้วจับเป็ดร้อยมา เอาไปอีกแล้ว ตักใส่ดิตักเขาใส่ดิ ลองเป็ดลอยในน้ำดูมันจะลอยน้ำได้ โอ้โห ฉีดน้ำแรงเลย เฮ้ยพี่ว่าทำอะไรครับ
เล่นน้ำ
เล่นน้ำเหรอ
ใช่
พี่ว่ามีปืนด้วยเหรอ
เอ้ยเออ
โอ้พี่มากำลังจะจมน้ำแล้วโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยคุณตำรวจช่วยพี่มาด้วย คุณตำรวจช่วยด้วย พี่มาจะจมน้ำแล้วคุณตำรวจช่วยด้วยอ้าวตำรวจไม่ช่วยเลย ตำรวจไม่ช่วยพี่มาเลยพี่มาจะจมน้ำแล้ว พี่มา
เออช่วยผมด้วย ช่วยผม
เฮ้ยเฮ้ยพี่มาจมน้ำช่วยด้วยตำรวจช่วยพี่มาด้วยพี่มาจมน้ำแล้วคุณตำรวจเฮ้ย คุณตำรวจช่วยพี่มาด้วย ช่วยพี่มาด้วยครับ ตำรวจมาตีนเฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้ยพี่มาจมน้ำแล้ว ใครก็ได้ช่วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ขึ้นมาแล้วพี่มาขึ้นมาแล้วพี่มาช่วยด้วยขึ้นมาแล้ว ตำรวจมาช่วยแล้วครับ
ช่วยผมด้วยค่ะ
ส่งมือมาแล้วครับส่งมือมาตำรวจมาช่วยแล้วโอ้ยลุกขึ้นมาโอ้ยโอ้โหไอ้ไอ้พี่มาลุกขึ้นมาแล้วพี่มาจมน้ำแล้วพี่มาเฮ้ย พี่มาจมน้ำแล้วเฮ้ย
อื
เฮ้ย
ม
เฮ้ยมาจมน้ำแล้ว
สำเร็จค่ะ ผมจะดำน้ำก่อนค่ะ
เฮ้ยพี่มาไปอีกแล้ว พี่มาดำน้ำอีกแล้วเหรอ โอ้โหพี่มาพี่มาดำน้ำโอ้ยโอ้ยโอ้ยหายใจไม่ออกขึ้นมา
หายใจออก
โอ้โห หายใจออกเหรอ
ไม่ปิดจมูกก็ก็ปิดตา
จริงเหรอ เหรอ โอ้พี่มาลงไปลึกหรือเปล่า พี่มาลงไปลึกหรือเปล่า
ไป
มีปลาตัวไหนบ้างอะ ไหนปลาพี่มาได้ปลาตัวไหนบ้าง มีปลาไหมเฮ้ย
เดี๋ยวไม่นี่ไง
นั่นคือเป็ดเหรอ เฮ้ยเป็ดเหรอพี่มาจับเป็ดแล้วอุ้ยพี่มาดำน้ำจับ พี่มาดำน้ำจับเป็ดเป็ดไปไหนแล้วพี่มาอยู่ตรงนู้นพี่มาไปดิตามไปพี่มาตามเป็ดไปเร็ว ตามไปแล้วพี่มา ตามเป็ดไปเร็ว ไม่ทันแล้วเป็ดไปแล้ว จับได้แล้วว่าจับเป็ดได้แล้วโอ้โหไหนดูเป็ดนะครับเป็ดพี่มาร์ทหน่อยครับ ไหนเป็ดตัวใหญ่ครับโอ้โห เป็ดตัวใหญ่ไหมพี่มาร์ท เฮ้ย ดูครับ ว้าว นี่คือตัวอะไรครับ
เป็ดค่ะ
พี่มาร์ทตักเป็ดมาเหรอพี่มาร์ทจะเอาเป็ดไปทำอะไร มันเอาไปขายได้หรือเปล่า
ไม่ได้
ต้องไปทำอะไรครับเป็ด
มันเอาไว้นะ
เอาไปเล่นน้ำเหรอ
เป็ด เป็ดว่ายน้ำอยู่
แล้วมันว่ายน้ำตรงไหนไม่เห็นว่ายน้ำเลย
นี่
แล้วเห็นว่ายน้ำเลย
นี่ไง
แล้วเป็ดไปไหนแล้ว
รออยู่นี่ไง
แล้วเป็ดไปไหนแล้วไม่เห็นเลย
นี่
ไหนครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วยเด็กจมน้ำครับ
เฮ้ยเด็กจมน้ำนะครับเด็กคนไหนจมน้ำพี่มาจมน้ำเหรอเฮ้ยแบบนี้ต้องแจ้งตำรวจแล้วคุณตำรวจอยู่ไหน ช่วยพี่มาด้วยพี่มาจมน้ำเว้ยพี่มาพี่มา พี่มา พี่มาเฮ้ย